วันนี้ Fahad Gamer.TV จะมาทำ challenge ชนิดหนึ่ง เรียกว่าการเอาชีวิตรอดแบบใหม่นั่นเอง เป็นการเอาชีวิตรอดแบบ challenge นั่นเอง คือการที่เราจะต้องใส่หัว pumpkin เอาไว้ตลอดเวลา จนกว่าเราจะทำภารกิจสำเร็จนั่นเอง เราจะต้องใส่หัว pumpkin เอาไว้ และเราไม่สามารถถอดหัว pumpkin ออกได้ มุมมองของเราก็จะแคบลงนั่นเองทำให้เราเล่นเอาชีวิตรอดได้ยากขึ้นนั่นเอง ส่วนภารกิจของเราก็คือหาเพชรให้เจอสักหนึ่งเม็ด หรือว่าต้องเจอหมู่บ้าน villager เพื่อให้ villager ถอดหัว pumpkin เราได้ หากเราสามารถให้ villager ถอดหัว pumpkin เราออกได้ ถือว่าภารกิจนี้สำเร็จพร้อมแล้ว ก่อนจะไปดูกด subscribe ให้แก่ Fahad Gamer.TV พร้อมแล้วไปดูกันเลยไป ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอ่า สวัสดีนะฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับ ผม Fahad Gamer.TV วันนี้ผมก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอดแบบว่าใส่หัวฟักทองทั้งเอ่อทั้งคลิปเลยนะครับผม โดยไม่ต้อง โดยไม่สามารถถอดได้นั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานั่นเองเนาะ เป็นการเล่น Survival นะ นี่สร้างโลกเลย แป๊บหนึ่ง ตัวเกมผมมันช้ามาก โอเค นี่ เปิดพิกัดเอาไว้นะครับผม แล้วก็ไม่ตั้งค่าอะไรทั้งสิ้นเนาะ กดเข้าเกมเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานั่นเองเนาะ โอเค เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่เห็นไหม มันก็จะใส่หัวฟักทองไว้ตลอดเวลาเนาะ นี่เป็นหัวฟักทอง enchant นั่นเองเนาะ ซึ่ง <laughs> มันไม่สามารถถอดได้ทุกคน โอ้โห ต้องมาเล่นเอาชีวิตรอดอะไรแบบนี้เหรอ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม ภารกิจนะครับคือผมต้องเจอเพชรนะครับผม อย่างน้อยสักหนึ่งเม็ดนะครับผม ถือว่าภารกิจในการเล่นเอาชีวิตรอดแบบนี้เนาะ สำเร็จนั่นเองเนาะ อืม เราไม่ต้องไป Nether ไม่ต้องไปอะไรหรอก <laughs> เอา basic basic ก็พอ ตัดไม้ไว้ก่อนเลยดีกว่า ไม่พูดมากทำเพเล่นเอาชีวิตรอดก็ต้องตัดไม้ก่อนนะครับผม ใครเล่นเอาชีวิตรอดแล้วไม่ต้องตัดไม้บ้างอ่ะ อย่าบอกนะทุกคนเปิดเชดอ่ะอันแน่ คือผมมองไม่เห็นนะเนี่ยว่ามันตัดถึงยอดแล้วหรือยัง มองยากมากดูดิ โอ้โห ทำไมผมต้องมาเล่นอะไรแบบนี้ด้วย มันคือคลิป มันคือคลิป ทำไปเถอะ โอ้โห โคตรทรมานตัวเองเลยดูดิ นี่ ตัดไปเลยครับ โอเค มา เริ่ม คราฟตัวคราฟเลยดีกว่า ไม่ต้อง ไม่ต้องเป็นแบบว่าไม่ต้องเสียเวลาอยู่อีก คราฟไปเลย นี่ ไปไปไป อุ้ย โอ้โห ตก เฮ้ย ตรงนี้มีหินว่ะ โชคดีมากเลย โอเค วางตัวคราฟไว้ มา เริ่มคราฟกันเลยดีกว่า craft pickaxe มาเลย ขุดหิน โอ้โห เล่นลำบากมากเลย โคตรบอกไว้เลย <laughs> เล่นลำบากมากดูดิ โคตรยากเลยเล่น โอ้โห ขุดหินไปเรื่อยๆดีกว่า อืม เพื่อมันขุดเร็วขึ้น เพื่อมันขุดเร็วขึ้น นี่ครับ pickaxe หินมาเลย เราจะไม่รีบลงเหมืองนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะจบไวไป แมวแมว เราจะขุดไปแบบนี้ก่อน เราจะไม่รีบลงเหมือง เราจะขอหาสำรวจอะไรสักนิดก่อนหนึ่งก่อนในโลกใบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยลงเหมือง พิว โอเค หินพอแล้วยัง ไม่น่าจะพอ ขอสักหนึ่ง stack กันแล้วกัน นี่ ขุดเลย มา craft อุปกรณ์ใหม่กันเลยดีกว่า ถ้านั้น craft ดาบมาเลย นี่ มา pickaxe ใหม่ ขวาน แล้วก็ shovel เดี๋ยวขอเรียงอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง อันนี้เก็บ เก็บไว้ ขวานช่องนี้ pick เอ่อ pickaxe ช่องนี้ shovel ช่องนี้ ดาบช่องนี้ โอเค เรียบร้อย ไป สำรวจกัน เดินสำรวจกันก่อนนะครับผม โอ้โห โอ้โห ดู มันก็มองยากอยู่แล้วนะ แล้วมาเดินในป่าอยู่อีก โอ้โห โอ้โห โอเค สำรวจไป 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 คือตอนนี้ยังไม่เจอที่โล่งเลยดูดิ มองยากมาก โอ้โห เจออาหารแล้วเว้ย เอาเหอะ เอาเนื้อหมูมากินไว้ก่อน ประทังชีวิต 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 ขอโทษนะน้องหมู เออ เตียงนอน โอ้โห เรายังไม่มีที่นอนเลย จะไปนอนตรงไหนเนี่ยแต่เดี๋ยว เดี๋ยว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 ต้องหาแกก่อน กลัวมืดมาก ไหนๆมันก็มองยากอยู่ เฮ้ย เหมือนว่าจะเจอที่ราบว่ะ ก็เจอถ้ำด้วย โอ้โห โอ้โห มีเหล็กไหม มีเหล็กไหมวะ มีไหมวะ มองไม่เห็นอ่ะ ไม่อยากลงไปอ่ะ คือแบบ มันมองอะไรไม่เห็นเลยดูดิ โอ้โห โดนแม่มดแล้วครับผม โอ้โห วิ่ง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  โอ้โห ตกใจมาเลยเมื่อกี้ วิ่งก่อนแล้ว โอ้โห ไอ้แม่มด ไอ้บ้าเอ้ย อย่าตายนะ ขอร้อง อย่าตาย ขอร้อง โอ้โห หุบเหว ตายเนี่ยก็คือจบเหมือนกันนะเนี่ย ภารกิจเรา เออ เอาว่ะ มืดแล้วว่ะ สวยแล้วว่ะ เฮ้ย เราไม่เจอแกะเลยนะ โอ้ เกือบตาย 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 เกือบตายแล้ว เฮ้ย เจอเหล็ก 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 เฮ้ย ทำไมมัน อ๋อ ก็ว่าอยู่ทำไมมันขุดไม่ได้ โอเค เจอเหล็กสองก้อน อือหือ มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะ โอเค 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 ลง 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 ลงไปก่อน ลงไปก่อน โอเค อ่ะ ทำแท็บ แท็บดอไว้สักอันหนึ่ง โอเค วางไว้ วางไว้ นี่ ปิดเอาไว้ เออ เราจะได้รู้ว่ามันจะมืด เอ้ย มันจะเช้าเมื่อไหร่นั่นเอง อืม โอเค ระหว่างนี้เราก็ ลงเหมืองดีกว่า เอาแบบนี้ดีกว่า เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนใหม่ เราต้องเจอหมู่บ้านดีกว่า เออ เราไม่ต้องลงเหมือง เราต้องเจอหมู่บ้านก็คือจบคลิปเลยดีกว่า เออ โอเค งั้นรอให้จนเช้าเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับผม ไปครับ โอเค กลับมาอีกรอบหนึ่ง ไม่รู้ว่าเช้าแล้วหรือยังเนาะ เช้ายังวะ คือแบบตอนนี้คือไม่รู้เลยตอนนี้ อยู่ในถ้ำดูดิ ก็ขุดหินไปได้สักนิดนึง แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเข้าห้องน้ำ อุ้ยเช้าแล้ว เช้าหรือเปล่าวะ เฮ้ย เช้าหรือเปล่าวะ เอามองไม่เห็น อ่า เช้าแล้วทุกคน โอ้ย เช้าสักทีเนาะ ไม่ต้องเผาแล้ว เอาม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 า ไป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 ตามหาตามหาหมู่บ้านให้ให้ เอ็น พี ซี เอาหัวออกให้ ให้ เอ็น พี ซี เอาหัวพัมกินเราออกให้ เราจะได้เราจะได้เป็นอิสระสักที เร็ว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  หวังว่าจะไม่เจอตัวอะไรนะ วิ่งก่อนแหละจ้า bye bye สำรวจนิดนึง โอเคไม่ ไม่เห็นอะไรเนาะ โอ้นึกว่าแกะโอเคโอเคโอเคเจอเจอหมูฆ่าหมูไปก่อน มานี่มาลูกมา มาพ่อมาเร็วลูกมาตายซะเหอะ นู่นหลายตัวเลย ตรงนู้นหลายตัวเลยตรงนู้นหลายตัวเลยตรงนี้หลายตัวเลย ตรงนี้หลายตัวเลย อ้าวหายไปไหนเลยวะ แอบอ๋อแอบหอหืม ตายเถอะตายเถอะ เข้ามาใหม่แล้วนะครับ เมื่อกี้เด้งออกจากเซิร์ฟเวอร์นะครับ <laughs> มัน lag นั่นเอง โอเค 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 เล่นต่อ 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 มา ต่อกัน จะเจอหมู่บ้านหรือเปล่า อยู่ดีๆเน็ตมันก็ตัดแล้วก็เด้งออก <laughs> โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาถึงทะเลทรายแล้วนะครับ ผมเดินมั่วมาหมดเลยนะ เดินตรงมาจากนู่น มาเจอทะเลทรายเนาะ ไม่รู้ว่าเราจะเจอหมู่บ้านวิลเลเจอร์หรือเปล่า อยากถอดจะตายอยู่แล้ว มองไม่เห็น โอเค ตัดไม้ไปด้วยดีกว่า ว้าว วิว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  จะเจอหรือไม่ จะเจอหรือเปล่า เดี๋ยวเราเราต้องเดินหาบางอย่างด้วยสิ เราต้องมีการประจนภัยนิดนึงด้วยสิ เราอย่าเล็งแต่หมู่บ้านวิลเลเจอร์ เดี๋ยวคนดูอาจจะไม่ชอบเอาเนาะ มา เราต้องเล่นไปเรื่อยๆนี่แหละ ปั๊บ ปาดับ ปั๊บ ปั๊บ ปาดีดับ โอ้ เจอไหมวะ รู้สึกว่ามันจะเป็นทะเลทรายเล็กเนาะ มันไม่ได้ใหญ่มาก เพราะตอนนี้เห็นไบโอมอะไรวะเขาเรียก อ้าว คนละไบโอมนี่หว่า ผมก็จะ ตอนแรกผมนึกว่าไบโอมไอ้นั่น อ่า ไทก้า เออ ตกลงไม่ใช่ เป็นไบโอม dark oak อ๋อ นี่ไง ไทก้า จะมีหมู่บ้านวิลเลเจอร์ไหม โอ้โห หาไม่เจอเลยนะเนี่ย โอ้โห ดูดิ ตอนนี้นะครับผมมีภารกิจขึ้นมานะครับผม ผมต้องฆ่าน้องซอม อ่า น้อง creeper สองตัวนะครับผม แล้วก็ซอมบี้ห้าตัวนั่นเองเนาะ ส่วน skeleton ขอไม่ฆ่านะครับผม <laughs> มันก็บอกยากอยู่แล้วเนี่ย โอ้โห ผมต้องฆ่า creeper สองตัว แล้วก็ซอมบี้ห้าตัวเนาะ ซอมบี้อะไรก็ได้นั่นเอง นี่คือ quest นะครับผม ไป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  ว้าว เจอน้องแกะ อุ้ย เฮ้ย โอ้โห มาทางนี้ก็ดีสิครับ นี่ผมไม่ต้องรอแบบว่าย่างเนื้อเลยดูดิ ว้าว very good โอ้โห โคตรเจ๋งว่ะ เฮ้ย เจอน้อง น้อนหัว น้อนหัว ขอฆ่าหน่อยนะ โอ้โห ดาบโคตรไม่ทนเลย เฮ้ย ของเต็ม แบบเดิมของวัวเต็ม เอาป้ายป้ายป้าย อันนี้ก็มองไม่เห็นจะฆ่ายังไงเนี่ย อือหือ ทำไมหมูมันเยอะจังวะ ขี้เกียจวิ่งเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเช้ามัน generate เดี๋ยวผมเด้งออกจากเซิร์ฟอีก มัน lag เวลาผมถ่ายคลิปไปด้วยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย อ๋อเดี๋ยวผมลืมบอกว่าผมเจอประตู portal สองอันแล้วเนาะ แล้วก็ อ้าว เจออีกแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าจะตัดออกหรือเปล่านะ ตอนที่เจอ อ่า ประตู Nether อีกอันหนึ่งอะ อู้ว้าว อู้ว้าว อะไรของผมเนี่ย นี่ ขุดมา มีหีบไหม มีหีบไหม ว้าว มีด้วย โอ้โห เฮ้ย Feather Falling การตกจากที่สูงอะครับน้องๆ เอามา เอาอันนี้ดีกว่า เราคิดว่าดีกว่า ว้าว เอาอะไรได้อีก เอามาให้หมด ไอ้นี้เราไม่ต้องเอาไปเนาะ อ่ะ เอารองเท้ามา เผื่อกันไว้กันไว้กันไว้ เฮ้ย ผมไม่เจอหมู่บ้านวิลเลจเจอร์เลย แล้วผมจะได้ถอดหน้ากากไหมเนี่ย ไปครับผม ไปเรื่อยๆครับ เฮ้ย ทุกคน ผมเจอแล้ว นั่นอยู่บนเขา แล้วทำไมเสียงลงวะ <laughs> ตอนนี้ผมเจอแล้วครับ อยู่บนภูเขา <laughs> นี่ ไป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  quest ไม่ต้องทำแล้ว ไอ้ฆ่า creeper ไอ้ฆ่าซอมบี้ไม่ต้องไม่ต้องทำแล้ว <laughs> เราไม่ต้องทำแล้วไม่ต้องทำแล้ว <laughs> เอ้ย เราต้องไปหา villager ไอ้ villager ถอดให้ จะเจอไหม villager จะต้องให้ villager อยู่ในบ้านด้วย นี่ อ่า ก็เจอแล้ว villager จ๋าเข้าบ้านหน่อยดิ เข้าบ้านได้ไหม เข้าบ้านได้ไหม ข้าของร้องเจ้าล่ะ ฮัลโหล คุยกับข้าหน่อยดิวะ ไม่คุยเลยวะ ดูดิ เดินผมหนีผมอย่างเดียวเลยอะ โอ้โห มันไม่เข้าบ้านอะครับทุกคน ดูดิ ข้าต้องใช้มารยาของข้าแล้วล่ะ <laughs> วิ่ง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 เข้าบ้านเข้าบ้าน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค หวัดดี อ๋อหวัดดี มีไรเหรอวิมาเจ้ามนุษย์ เออเราก็มนุษย์ด้วยกันนี่หว่า แล้วเราจะพูดแบบนี้ทำไมวะ โอเค เจ้าต้องถอด อันนี้ให้ข้าหน่อย เนื่องจากข้าเป็น player ผู้เล่น ข้าไม่สามารถถอดเองได้ ต้องให้คนอื่นถอดให้ เจ้าถอดให้ข้าได้หรือไม่ ได้ดิ เดี๋ยวข้าถอดให้แกเอง หลับตาของเจ้าซะ เฮ้ย เฮ้ย ขอบคุณท่านมาก ท่านสามารถทำให้ข้ากลับมาเป็นปกติแล้วอู้ข้าจะได้เอาชีวิตรอดแบบสบายนิดนึง จะได้ไม่ต้องลำบากอีก ขอบคุณท่านมาก อ๋อ ไม่เป็นไรอ่ะ ให้ขอบคุณคนดูด้วยที่เขาดูของคลิป ดูคลิปแค่จนจบนะนะ อ่า โอเค แล้วเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับผมสำหรับคนที่ดูจนจบนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการเล่นเอาชีวิตรอดแบบ อ่าเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ challenge นั่นเองเนาะเออ เป็น challenge ที่แบบแปลกนิดนึงส่วนภารกิจที่แบบว่าฆ่า creeper แล้วก็ฆ่าซอมบี้เนาะผมขอไม่ทำดีกว่าด้วย <laughs> นะครับผมโอเคขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่เข้ามาดูนะครับผมคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปพิเศษนั่นเองนะครับผมนะครับผมถ้าชอบนะครับผมกดไลค์นะครับผมถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยมันสนุกก็กด subscribe ก็ดีเหมือนกันนะครับคุณคุณทุกคนจะได้ดูคลิปผมต่อต่อไปนั่นเองนะครับผมส่วนส่วน Minecraft Challenge ในครั้งหน้าผมจะมาทำ Challenge อะไรติดตามชมได้เลยครับโอเค ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนมากที่ดูนะครับผม บ๊ายบายเออนอนดีกว่า เอ้ยข้าขอนอนด้วยคนจีอ่า